สบายดีทุกคนอีกเนาะเมื่อนี้วันที่3เสาร์วันที่3เดือน11ิบเอ็ดสสีเป็นมือต่างบุญสองเหื่อของบ้านตุูมดอนไซเมืองสุขภาพเราแพงจำประสักเกล็ดเหล้าไตมาพบกันอแล้วงานบุญสองเหื่อี่น้องเงินเดี๋ยวชมเมืองบรรยากาศเนาะรอบๆเขตวัดวัดบันตูมบันตูมใหญ่ฮะ กมาต่างรลานนะคนกับมาเดินม,มาเทียเ่ยวละเลี้ยวเบิ้งบรรยากาศต้องการเลิกพี่น้งองน,น,นี่คือบรรยากาศเบื้องไต่เนาะเขตไต่วัดเบื้องนี้ห่านห่นเฟ้อห่นก๋วยเตี๋ยวเต็มใช้เที่ยง เดียวไปบางทางเมือง,ง,งเหนือบรรยากาศาทางเมืองเหนือว่าเป็นจอะไดบไางสวยๆเป็นกิจเหตุแต่บุญสองเหือ่นนอนะน่าเพลินกัะเจ้าขื่ออลงแบบเก่านะเพลินจะรวมผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็เอาเหืออ่อลงแข่งกันประมาณเสียร์หเหมือนเดิมก็คือบ้านหัวดอนหรืวอ,ว,อว่าบัดกอกที่เฮาเห็นในคลิปมาเนาะเดี๋ยวอยากไปเบิ่งบรรยากาศาทางเหนือเกันะ มาทางน้ก็ซิมีโซนคายพักน้ำคายพักคายน้ำอ้อยแม่ค้าผู้เก่าโอเนี่ยเจดตะบังหุ่งกินมหอนีอมอ่มีน้นำอ,อ้อยไทยบัรดาพ่อขาหนุ่มหน่อยพี่น้องอ่ะ นี่คือสิมันซีพายนี่เคยเห็นเมันอยู่นี่ซีพายวัวดอนนี่จะ,ะเป็นยังไงแสดงมันเป็นขนมนั่งเล็บเพือดเดิอดขนมนั่งเล็บทั้งไต่ทั้งลาวโซนนต่งนี้ก็จะเป็นโซนขายพาดัดนะโซนขายพาดัด ลายเดียวสวยๆอาจจะมีคนจะค,คนมาหลายแล้วพี่อ๋องตอนนี้ก็ประมาณเก่ามงสามสิบนาทีนองแต่คนผู้คนก็มาลินลายแล้วพี่น้องเลย บรรยากาศทั้งไตวัดบรรู่มเนี่ยถ่ายกับบ้านกาที่ว่าคือคืดดีนะพี่้องเนาะนี่พ่อข่าขัมนทำให้มาสู้สู้ นี่ก็คือท่าบัดประตูนอกบอนมันจรรเอาเพื่อลงแข่งขันเนาะก็เี่ว่าทางามดีพี่น้อเงเ้ยมันเป็นหาดลงไปกัน การบ้านคือสะพมีฝนอกบ้างเมืองตอนบใยๆๆนะอ่ี๋ยวาติดตามกับป้ะตออีพี่ตองเลยเขานั่งเล็บกรืเอินมักจุดิน ทีบรรยากาศที่คึกคิดมีเราเลยอากาศกฮอนฮอนในเล็กน้อยนั่นเป็นสลัดนั่นที่เป็นจดี่ยก็น่บทนีนกากเนื่กา่งเ่มาก การแห่เือดเนาะมารวมเหือดเลยกับแห่ตามหีทครอประเพณีทั้งเขตบ้นนบานดอนคนนี้เลยเนาะจะมีแห่เหือแต่เนื้อหอดไตแต่ไตหอดอะไรยังสิระเขตอ้อมดอนก็มีแต่เหือแต่ที่ว่าเพิ่นเสื่อถาวรมาแล้วเนาะสี่หาลับ มีเรือบัรรทุมบรรกอกบรรทาดตอนไส้นะล้วการนีบรนพุ่งพ่อบันวาดตอนไส่เนียได,ดอดนี่กับสิมีมใจเพือหาลำอนู่เลยน้องดังนัง้น อนนี้เวลา10มุ่งเคืองเนาะของวันที่หนึ่งเดือนของวันที่สเดือนสิบเอ็มีที่บรรทุเนานะบุญชวนเงือบบรทุ้นนะนกมะลแล้วเนาะอนนี้ <า lay> <is> <ım> ผู้เสผู้สาผ,ผู้บา่าผู้แพ้กับมายางหินน่นแหละผูผมสงเเืะลต,ตอนนี้ก็ทีมงานสีพายแต่ละเรือแต่ละรับแ,แต่ละบาทนอกจากลงเกียมทาเป็นอะผมากระยูมห่มไหม่ห็นเน็มก็พเห็นไย เย็บปกันขึ้นแข้งแล้บนนีันะี้ครับไปขึ้นไปเกียมพอบแล้วเนาะวองเสียงลายพี่เองเลยแต่ะะละบ้านลำัมทบิดหร่ก็คือสีมม่มนมับ้านวัดดอนไส้ลัที่สองอ้ยอยข้าก็บปจื่อไปได้นาเหียร์แลนวัทีส่สามก็จะเป็นเนื้อปันกอง นี่หาที่หาลำ่ำอ่ะเดี๋ยวเป็นจัดการในการข้นเนาะอ่าล่อถาเพิ่งนีอพี่คอยอ่าติดตามกันไปนาอพี่นอ้นองเนาะ 不给你包，你澳曼来啦。 ทีหน no like ึ่งน่าผิดหวัาหลอกทีหนึ่งนะเป็นสะแขงสามหลอกเด็กกำลังจบหลอกทีหนึ่งนะเดี๋ยวิดตามหลอกสองต่อไปนักพิลล์เนาะหอกเสี่ยเสียขาดใจเลยบรรยากาศคนกรรยังาศคือขืนนักพิลลรหอกที่แล้วนี่มันจะพาดนอกเข่าเ้นไซทีหนึ่งก่อน ที่สองก็คือสิบเอ็นบานบัดก,ก่อก็ที่สามก็สิบเ่็นบานหัวดอดไสนเนาะนยังอีกสองหลอกพี่รองยังสิตัดสิ้นอีกสอ,องหลอกครับจบไปอไตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายมงกว่าเนาะสิบสามโมงสนาที เดีย๋ยวสิพ,พ่พี่น้องๆองลูกไปเปิงอยู่ใกล้ๆท่าเลยไปเไป่งกอบเสียงกัดับลูกทาน้าวัดประตูหองนี้ไดะ เปนทาวัดนี่ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบน้องงามนีพี่น้องเลยทาวัดประตูดันใส่เอานี่นะเปิดกองเสียกับ,บอะนรไล่ท่าอะไรเขคึกคืดนิดน,นิอย่างนี่ถอนพิธาหาดลงไปแล,แล้วมันเพียงดีเนาะพี่น้องเนาะแกบบ้วดยกองเสียกันธนัดแดงป่ะด้ตอนนี้ <laughs> เ,เขาจะกำลังสิปล่อยเรือมาเนาะ ระยะทางนี่ก็สิป,ประมาณอยูย่800เมตรพี่นอ้องแล่วเรา500เมตมบุกหอด800เมตรมีตีทำขัขบไปเจ้ากาบุ่งนองบริษัมขบวนเลยนมาบึงบรรยากาศกรองเสียขึ้นพี่น้องเลยคือว่าอ้มอ่ะ အလင်းနာမင်းနဲ့ คืนดีพี่น้อง็นนะจําวนดีฮะคนบ้าปีศาจคนนี้ <c oughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามไปคุณนฮนะสาวบันดอนอ่าเป็นตอนเรียองเรียบสาวบันดอน พี่น้องเบิึงบรรยากาศกองเสียเราเดี๋ยวจะหน่อยปุ่นคอยกัลงมาเราจะจัดให้เบิไงกองเสียบันีดดีบันวดอนโอ้บันวดอนโอ้จะได้กับตัวเขาที่หนึ่งไงใดเพื่อน่าบันวดอนเท่าะ้อท่านก็เลยคอยเลื่อทั้งหาลับออกมาเลยเนาะ Cây từ thì là. Uh, à, bó đòn. À, đòn cái đòn uh, <laughs> xia <laughs> <laughs> <Nhàn bắn. cười> uh, oh, uh, à, đòn chạy đâu bưng cả con cha Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video เราใจเข่าก่อนเนาะวันนี้รอบสามนี่เที่ยวรอบสามฟังกรรยากาศสีใครที่จะได้ถ้าเลึ่งแล้วถ้ากองเสียกับกับเลยพี่น้องแม้ว่ามาตะลึงนะงานแล้วเซตปึกกันมันกับขึ้นท่าขึ้นเลยโอ้นี่ก็คือบรรยากาศท่าวัดบรรทุมเนาะคึกคือคึกคือือดูควมวลนี่ แต่ผู้สาวก็ไล่ยนีน้องเลยเ่าเปนผู้ขากระซิยุดคลิปลูกเบีย้ยงเสร็จเลยแล้วพี่น้องเนาะเพราะผู้สาวไหวผมเปล่า,ายุดสิหยอกผู้ชาว คลิปดีกันสิในยุทธเพื่อนกันเนเลยพี่น้องเลยเไว้พบกันใหม่อีกคลิปต่อไปนะอเนาะบันศุกร์วันสิเป็นบ้านได้อีก น้ำพาบรรยากาศมาให้พี่ๆน้องๆในเบิงเนะาะพิพาทประกาศได้ก็ถกถกแฟนพี่ๆน้องเนื้อฮะพวกพูกากะสมัครเลนเนะาะเออเห็ดคลิปสมัครเลนก็ได้เบิงแอร์พ่ได้ให้พี่ๆน้องๆเลยเป็นบรรยากาศบ้านนั้นบ้านดีทั่วไปเนาะเพราะว่าพวกพากะเป็นพวกพากะไปน้ำงานตลอดเนาะไปเลยน้ำนำพาบรรยากาศใ,ให้พี่พนๆน้องๆในเบิงอา่า อาจาราท่านได้ที่ว่ามากเลยกับกดไลค์กดแชร์นะที่อ่าลองประพฤตกับำลังใจนะะเนาะฝากกดไลค์กดติดตามน้ำโอเคทำรักที่ดีกันสิทำร่าแหละอ่าเดี๋ยวปึงภาบรรยากาศไปเรื่อยๆเนะะาะหลังคอนจบคลิป ุกอยู่ตัดสินทุกรอเป็น บ่าได้ได้ก็ที่เมดี